ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาแนะนำการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาของปากกายี่ห้อ Artifact นะครับ Artifact ตัวนี้เป็นรุ่นของ Brussels Chrome Glow ตัวนี้เป็นปากกา ลูกลื่นนะ แบบกดเรามาดูว่าลักษณะเป็นยังไง ผมให้ดูกล่องแพ็กเกจเป็นนี้ผมขอหลบไปก่อนนะกินนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโฟกัสไม่ชัดนะ นี่คือตัวอย่างนี่คือปากกานะครับ ขออนุญาตขยับนิดนึงปากกาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โคมก็คือเงาครับ จะเป็นโคมเงาเห็นไหมครับ สะท้อนแสงเลย เดี๋ยวโฟกัสได้ยังโฟกัสได้ยัง เดี๋ยวผมพยายามปรับโฟกัสนิดนึงนะเนื่องจากว่าเป็นเงาสะท้อนเลย เนาะ ได้ละโฟกัสนี่คือลักษณะด้ามโคมนะครับก็จะแบบนี้ทำเลเซอร์โลโก้ชื่อนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเท่าที่เห็นเนี่ยครับแล้วก็นี่ความสดความสวยงาม คือทรงคล้ายๆปากกาคอสเลยนะผมบอกคล้ายๆคอส Century เลยนี่นะซึ่งเป็นคอสคลาสสิก Century คล้ายแล้วเป็นปากกากดนี่กดแบบนี้เลยนี่กดแบบนี้นะครับ เรามาดูว่าข้อดีของรุ่นนี้คืออะไรผมจะบอกว่านี่เลยข้อดีนี่ หนึ่งคือ เบามากๆ17 กรัมเองถือว่าเบามากเลยนะ ห่างกับของคอร์สคลิกอยู่ที่2 กรัมคอร์สคลิกอยู่ที่15 กรัม นี่17 กรัมเองเฮ้ยเบามากๆแล้วที่สำคัญคืออะไรผมบอกว่าคนที่ชอบปากกาเล็กๆไซส์เล็กๆ tiny นี่ ไซส์เล็กๆนะปากกาไซส์เล็กๆนี่เดี๋ยวผมจับด้ามจับจะอยู่ตรงนี้นะประมาณตรงนี้เราจับประมาณตรงนี้นะก็ปลายหัวอยู่ที่ตรงนี้ ด้ามอยู่ที่เท่าไหร่ ไปเลยนะเอาแป๊ะๆก่อน 7.9 มิล ไซส์พอๆกับ คอร์ส Century หรือคอร์สคลิกได้เลยนะประมาณนี้เลยทรงนี้ไม่ต้องวัดครับเพราะมัน curve ตรงเป๊ะเลยเรามาดูว่าส่วนหัวตรงนี้อยู่เท่าไหร่139 มิลก็เท่า 13.9 เซนนะครับเพราะฉะนั้นใส่กระเป๋าเสื้อได้ไม่มีปัญหาแล้วเวลาใส่กระเป๋าเสื้อก็คือเหมือนคอร์สมันจะมีส่วนหัวขึ้นมาเอาไว้จับนี่แล้วราคานี้มาดูว่าการเปลี่ยนไส้หมึกเป็นไงมั่งหมึกตัวนี้นะวิธีการเปลี่ยนคือหมุนเอ้ยเหมือนเลยใกล้เคียงแต่ของคอร์สจะดึง ของคอร์สจะดึงขึ้นมาตัวนี้เป็นแบบลูกลื่นนะจะมีสปริงผมย้ำนะเวลาใส่นะครับถอดมาใส่ให้ตรงร่องแล้วก็หัวออกแบบนี้ได้เห็นไหมถ้าหัวออกได้คือสปริงตรงร่องแต่ถ้าหัวไม่ออกอย่ากระอย่าดันทุรันนะครับทำให้สปริงมันพังครับดันไปแบบนี้นะครับแล้วกึกกึกกึกปุ๊บสปริงทำปากกาเสียผมย้ำมันสปริงพังปากกาเสียนะครับ ตัวนี้ดูไส้หมึกหมึกตัวนี้ครับเป็นของ Refill 9,000 นะครับ Refill Made in อ่านเองนะครับเยอรมนีชัดเจนไหมเดี๋ยวผมขยับให้ดูนิดนึงพยายามโฟกัสให้ได้นะ วันนี้ไฟช่วงนี้มรสุมเข้าไฟฝนก็เลยไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นี่ขนาดผมเปิดไฟแรงนะ เนี่ยครับ Made in เยอรมนีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดเนี่ย Made in ซูมไปทีหนึ่งให้ชัดๆเย็นMade in เยอรมนีได้ไหม โอ้ยซูมยากจริงวันนี้ Made in เยอรมนีนะเอาเป็นว่า Made in เยอรมนีแล้วกันถามว่าเฮ้ยแล้วปากการุ่นเนี้ยใส่หมึกอะไรได้มั่ง ผมก็บอกว่าตัวเลือกที่2นะบางท่านชอบนะ คือชอบเป็นหมึกเจลเฮ้ยแล้วหมึกเจลของยี่ห้ออะไรดีผมก็บอกนี่ ท่านสามารถซื้อ หมึกเจลของ Parker มาใส่ได้เฮ้ยงง มันใส่ได้จริงเหรอวัดดูเลยนี่ เห็นไหม background ชัดชัดเลยแม้ Made in Germany ขนาดไซส์เท่ากันมีเบ้ารับรองเบ้าเท่ากันนี่ Made in Germany Made in France แล้วถามว่าหมึก อีกแบบหนึ่ง ของ Parker ใช้งานได้ไหม นี่ผมก็บอกว่า ถ้าสมมุติไม่พอใจเปลี่ยนหมึก Parker ก็ใส่ได้เพราะว่าเท่ากันเห็นไหมอันนี้ Made in Germany Made in France Parker สีน้ำเงินสีน้ำเงินเพราะส่วนมากคนไทยชอบนิยมสีน้ำเงินนะครับเป็นของคนไทยเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ต่างชาติถ้าเป็นต่างประเทศเขาใช้สีดำกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวกังวลนะครับว่าซื้อแล้วจะหมึกเปลี่ยนไม่ได้นี่ผมก็เลยแนะนำว่าของ Parker ได้นะครับแล้วก็ของ Pentel ก็ได้เหมือนกันนะ Pentel ผมไม่มีตัวอย่างเนาะไม่เป็นไร ผมติดไว้ตรงโต๊ะทำงานเท่านี้นะครับก็ประมาณแบบนี้เราเดี๋ยวผมจะให้มาดูเปรียบเทียบนะครับหมึกพอดีผมมีอยู่2ตัว อยู่นี่แต่เป็นเจลคนละไซส์กันนะปกติมาตรฐานคือไซส์ M นะที่ส่วนมากใช้กันเห็นไหมอันนี้ก็ M อันนี้ก็ M แต่ตัวนี้เป็น F นะ F จะคือ 0.55 ถ้า M คือ 0.7 เห็นไหมต่างกันนิดนึงนะนี่อันนี้คือ M อันนี้คือ F 0.5 ผมมี 0.5 เพราะว่าตัวนี้ยังไม่แกะนะเดี๋ยวผมลองให้เขียนเลยกันผมเอานี้ออกแล้วกัน มาลองดูหมึกเป็นยังไงอันนี้เจลนะ ตก นี่ parker Gel F 0.55 ตัวนี้เป็นของอุ้ยลื่นเหมือนกันนะเนี่ยนี่ของ Artifact นะครับเป็นBP Size M นี่ปากกาก็จะเป็นนี้ความสีจะไม่เหมือนกันเห็นไหมตัวนี้จะสีจะสดมองกล้องไม่ค่อยเห็นนะสีจะสดกว่าตัวนี้สีจะเข้มจะสีดำสนิท super black ผมเรียกว่า super black เลยดีกว่านะประมาณนี้ก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลครับบางท่านต้องการหมึกเจลแล้วกังวลว่าหมึกไม่มีหมึกหายากผมก็แนะนำว่าใช้หมึกของ Parker ก็ได้นะนี่เราก็ใส่แล้วก็ใส่หัวแล้วก็หมุนเข้าไป แบบนี้หมุนนี่ความคงทนนี่สูงมากนะเพราะถ้าเป็นคอร์สต้องดึงคอร์สดึงไปดึงมา มันก็จะมี ปัญหานิดหนึ่ง แต่ตัวนี้เป็นแบบระบบ system หมุนเพราะฉะนั้นแล้วคงทนมากเลยนี่เรามาพร้อมกับกล่องสวยด้วยเห็นไหม นี่กล่องสวยด้วยเห็นไหมโอ้โหสวยงามเป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะกล่องนี้ไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวผมให้วัดไซส์ดูไม่ต้องตกใจไซส์อยู่ที่7เซนเห็นไหม 7.8 ความกว้างตัวนี้อยู่อุ้ยเลย เอาเป็นว่ามันเลยอันนี้ไปนิดนึงแล้วกันนะตลับเมตรผมอยู่ไหนวะ ตลับเมตร เฮ้ยตลับเมตรผมหยิบไปแบบนี้ มาดูไซส์ เฮ้ยลงแดงเปล่า เฮ้ย ถ้าลงแดงขายดีบอกแล้วสินค้าขายดีครับตลับเมตรลงแดง <laughs> ลงแดงจริงๆนะนี่7 แล้วฝั่งนั้นเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ลงแดงหรอกนะครับแล้วก็สูงเท่าไหร่สูงก็ลงแดงอยู่ดีนี่นะประมาณเท่านี้นะชัดเจนเลข3นะครับก็ทางนี้นั้นก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกาครับเชฟเฟอร์ ปากกาคอสอดิเฟก มองบังน้องลามี่ปาร์เกอร์ด้วยนะ ก็สามารถส่งมาให้ดูได้นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ